ใครที่อยากจะมีกล้ามเนื้อสวยๆนะฮะแนะนำกระดานวิดพื้นนะที่จะช่วยให้คุณวิดพื้นโฟกัสกล้ามเนื้อได้ตรงจุดนะฮะ กระดานถูกออกแบบมานะเป็นการวางตำแหน่งมือนะ ตามสรีระ ตรงจุดแน่นอนนะโฟกัสกล้ามเนื้อแขนอกไหล่หลังได้ตรงจุดนะใครอยากจะมีกล้ามเนื้อสวยนะจัดไปเลยฮะตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะกดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะเน้นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะ ใส่มือจับไปในช่องสีแดงนะ กล้ามเนื้อหน้าอกใส่มือจับไปในช่องสีน้ำเงินกล้ามเนื้อไทรเซปนะแขนด้านนอกนะใส่ไปในช่องสีเขียวแล้วก็กล้ามเนื้อหลังใส่ไปในช่องสีเหลืองมาดูนะว่าใช้งานกันยังไงนะครับ โฟกัสกล้ามเนื้อหลังนะใส่มือจับไปในช่องสีเหลืองนะ ก็วิดไปจนกว่าจะ ไม่ไหวนะวิดไปเรื่อยๆถ้าจะเน้นกล้ามเนื้อหลังนะ ถ้าจะเน้นกล้ามเนื้อหัวไหล่นะใส่มือจับไปในช่องสีแดงนะครับ จะเห็นได้ว่าการใช้กระดานวิดพื้นเนี่ยจะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ตรงจุดมากกว่า เพราะว่าเขาจะมีการจัดวางมือให้เรียบร้อยแล้วนะเราแค่ใส่มือจับไปตามช่องแค่นั้นเองนะครับ จะโฟกัสกล้ามเนื้อไทรเซปนะหลังแขนด้านนอกนะสีเขียวครับ จะโฟกัสกล้ามเนื้อหน้าอกนะใส่ไปในช่องสีน้ำเงินนะครับ ใช้งานง่ายจริงๆครับสะดวกสบายโฟกัสกล้ามเนื้อได้ตรงจุดนะ นี่นะฮะ ใครอยากจะได้กล้ามเนื้อสวยๆนะโฟกัสกล้ามเนื้อตรงจุดนะ จัดไปเลยฮะ กระดานวิดพื้นนะฮะ แบบสามสิบสี่หลุมใช้งานง่ายมากๆนะ พับเก็บได้ฮะ สะดวกสบาย พกพาสะดวกน้ำหนักเบานะครับ นี่นะ ใครอยากจะมีกล้ามเนื้อสวยๆนะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ตรงจุดนะจัดไปเลยฮะ กระดานวิดพื้นถูกใจจริงๆครับ